สวัสดีเช้าวันอาทิตย์ครับผม ช่วงนี้บ่ได้ออกหาอยากหากินครับผม อยากกับเกี่ยวข้าวเนี่ยนะครับ ทีมงาน เกี่ยวข้าวนะครับ ช่วงนี้ก็เลยบ่ได้ออกหาอยู่หากินครับมื้อนี้ข้าวคั่วครับผมวันอาทิตย์ พามาต้มกบครับผม ต้มกบนาเฮานี่แหละครับ กบที่หาได้นะครับ ก็ค้างไว้หลายมื้อแล้วครับต้องมาทำกับข้าวนะครับ เครื่องปรุงของเฮาเนี่ยครับที่เด็ดใส่มะกอกครับมื้อนี้ มะกอกครับผม ใส่มะกอกนะครับ ข่าตะไคร้นะครับ แล้วก็ใบมะกรูดนะครับผักชีโรยหน้าครับผม มะขามเปรี้ยวมะขามส้มนิดหน่อยครับผม เอาน้ำเดือดแล้วครับผมประกบลงได้ครับ ต้มสูตรอุบลเด้อครับนี่พี่น้อง กบลงไปเลยครับ กบลงไปเลย ข่าตะไคร้ครับผม ข่านี่ก็หั่นเป็นชิ้นๆครับผมบางๆหรือว่าทุบก็ได้นะครับ ตะไคร้ก็ทุบแล้วก็หั่นนะครับเป็นชิ้นนะครับผม มะกอกครับผม มะกอกโขกมะกอกปลาเฮานะครับนี่ อ่ะ รอให้กบเปื่อยครับผม จังใส่เครื่องปรุงนะครับเนาะ เครื่องปรุงของเฮาก็นี่นะครับรสดี ผงชูรสนะครับผมเกลือนิดหน่อย น้ำปลาร้านิดหน่อย ข้าวคั่วครับมื้อนี้ข้าวคั่ว เป็นพ่อครัวนะครับวันนี้ เริ่มสุกแล้วครับผม กบเริ่มเปื่อยแล้ว ผักลงไปครับผม เพิ่มเติมผักกระแยงครับ ไม่รู้ว่ามีนะครับอยู่ในตู้นะครับก็เลยค้นหาเมื่อกี้เจอก็เลยเอามาใส่นะครับผม ผักลงไปเลยครับ ลูกโดดลงไปน้ำนะครับผม นี่ครับสีสันหน้าตาครับครับ ต้มกบครับผมเดี๋ยวตักใส่ถ้วยใส่จานนะครับเนาะเดี๋ยวค่อยชมอีกนะครับ ขอบคุณทุกการรับชมและติดตามครับผมเป็นกำลังใจให้กันต่อไปครับผม เสร็จแล้วครับผมต้มกบ นาใส่มะกอก น้ำพริกครับผม ไม่มีพริกแดงครับ ใส่พริกเขียวครับผม นะข้าวเช้าด้วยกันครับ